มาเด้อท่านสั่งแต่ความดีสามัคคีปองดองทั่วไทยเหนือใต้ ปองดองแล้วกันทุกทุกแดนไทยแลนด์นั่นก็เป็นสวรรค์ปองดองมันเป็นทุกแดนขวัญใจได้ละมันแฟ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 นนั่นก็เป็นสวรรค์ ไทยว่าทุกวันรักสัมพันธ์รักสวรรค์ถิ่นไทยเอาไทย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 รวมใจช่วยกันทุกคนรวมใจช่วยกันทุกคน เอาคนละมาสามัคคีหากมีความรักทุกแดนหากมีใครมาแอบแฝงให้แข็งแรงร่วมใจทุกคนไทยทางพ้องไม่มาลาวีไทยทางพ้องไม่มาลาวีดีความโลให้มันสู้ซอยมีความโลให้มันสู้สถานไทยเรียมกันกันไว้บ่ถอยหวังคอยร่วมใจทุกคนหวังคอยร่วมใจทุกคนฟ้าคงบดลให้เราสมหวังรวมพลังด้วยใจสมปองเพราะท่านช่วยกันละประคองเพราะท่านช่วยกันละประคองจะตอบสนองประคับประคองประคองละพื้นดินถิ่นไทยคนไทยหักกันเดี๋ยวนี้ชะคนไทยหักกันเดี๋ยวนี้ คนไทยหักกันเดี๋ยวนี้แผ่นดินมีกันด้วยทุกฝ่ายเป็นกองหนุนสมกันเอาไว้ ไทยนั่นสามัคคีก่อนปีนี้แฟนที่นี่มาปีนี้แฟนที่นี่มาสามัคคี ดีเด่นเฮาเป็นขวัญใจแฟนๆได้หักกันไว้ ก่อนล่ำก่อนนี่ว่าแม่นว่าสิให้นี่แต่ว่าทรงถึงผู้ที่ ขอบข้องเมืองผู้ที่เขารักษาเมืองก็คือพวกทหารไทยทุกท่านนะครับส่งแรงใจไปให้ผู้ที่เขาสู้รบเพื่อประเทศไทยเฮานะครับ
มาค่ะ